สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้หรือว่าชมย้อนหลังนะคะกลับมาเจอกันกับหน่อยวันนี้ผ้าบัวสีอีกแล้วมื้อนี้หน่อยมารายการ Live อร่อยทางช่องบันเทิงทีวีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะที่ปรับเวลานาฬิกานะคะ ซึ่งปกติแล้วเป็นหน้าฮ้อนนะคะหน้า summer ก็จะมีเวลาอยู่ที่ห่างกันห่างเมืองไทยอยู่ประมาณ6ชั่วโมงนะคะ และมื้อนี้ก็ห่างเมืองไทยเป็นหน้า winter นะคะห่างประมาณ5ชั่วโมงนะคะ และมื้อนี้นะคะหน่อยก็จะพาทุกคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ตามไปเบิ่งบรรยากาศบ้าน Holiday home ของคุณลุงเอียนและพี่ลิซ่านะคะ และหลังจากนั้นหน่อยจะพาทุกคนมาทำอาหารเมนูง่ายๆกันนะคะ หลังจากที่หน่อไม้ยังเหลืออยู่นะคะ ตามไปชมกับหน่อยเลยค่ะ อีกแล้วนะคะมื้อนี้หน่อยมาสถานที่นะคะนอกสถานที่มื้อนี้หน่อยมา บ้านพักพี่ลิซ่ากับลุงเอียนนะคะ อยู่ Sandspit ค่ะเป็นบ้าน Holiday home นะคะเบิ่งวิวข้างหลังสวยงามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะ
Canopy and cover and
นี่ค่ะทุกคน แนมเห็นบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติอยู่แบบเงียบๆนะคะ ฮัลโหล เจ้าของบ้านนะคะ พวงสวย
ที่เป็นงามๆว้ายนี่เห็นบ่
ๆค่ะเห็นไหมเห็นบ่คะทุกคน
เบิ่งเบิ่งค่ะสิตัดองุ่น
ตัดองุ่นไปฝาก
นี่ป๊าดสิเบิ่ง
บ่ต้องหลายค่ะพี่
ว้าย
เอาไว้ฝาก
เดี๋ยวพี่จะเอากลับบ้านด้วย นี่ป๊าดสิเบิ่ง มีแต่แซ่บๆว้ายเห็นบ่คะ
งามค่ะ
ว้ายมีแต่แนวน่ากิน ว้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย
พวงโอ้งามค่ะงามค่ะ
ป๊าดงามเนาะงามคักงามแน่
นะคะ องุ่นบ้านพี่ลิซ่า บ้าน Holiday เพิ่นรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆกำลังพอดีเลยค่ะ
รสชาติกำลังพอดี เอาไปบิดแล้วก็ไปเฮ็ดลาบผัดลาบองุ่นก็ได้
ยำ ยำใส่พริก
ยำขนุนเออยำองุ่น
ใส่พริกป่นน้ำตาลนะคะ
ใช่พริกป่นน้ำตาลเดี๋ยวอันปลาร้าลงสักหน่อยนึง
ปลา แซ่บขนาด
เออแซ่บหลายหรือไม่ก็ข้าวคั่ว
ใช่โอ้ยน้ำลายไหล
เออ
คือน้ำลายไปน้ำแล้ว
อ้ายน้ำลายไหลเราก็อยาก ที่เอาอันหวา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 นเปรี้ยวๆเนี่ยก็พวงเลย
ว้ายต้นใหญ่
ว้าว
ค่ะบ่ต้องหลายดอกเอาเก็บไว้
พอแล้ว พอแล้ว แล้วพรุ่งนี้พี่ก็มาตัดไม้อีกปะ
เก็บไว้ให้
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ องุ
เต็มกับ่
น <laughs> เงินจากสวน
องุ่นจากสวน
เห็นไหม ชีวิตอยู่บ้านนอกก็ดีไปอย่างนะคะ
ของกินบ่อึดบ่อยาก
มันได้กินของธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารด้วยนะคะถ้ากินเปิดเก็บผักสวนครัว
ปลอดสารพิษ
<laughs> คิดถึงทุกคนที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวลิซ่าจะไปเมืองไทย soon เดี๋ยวได้เจอกันดอกจ้า
ค่ะ องุ่นนะคะ องุ่นสวนพิริสา หลายหลายเด้อค่ะ ดกมีแต่พวงใหญ่ๆเลยนี่พวกทางนี้อีกค่ะมาเบิ่งพวงข้างบนอีกพี่ลิซ่า
ว้ายหลายแผลว้ายหน่อยป้าดมาเบิ่งมาเบิ่งว้าด
เปิด เปิด
มาเบิ่งเบิ่งว้ายตายแล้วตายแล้วโอ้ว้าวบ่เคยมาเปิดแถวๆนี้เบิ่งจักเทื่อ
บักย่างดกเลยเด้
ว้ายบ่ว่าลูกหลานก็อัน
เนี่ยค่ะ
บ่ว่าลูกหลานก็เก็
เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่
บแล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานเด้อค่ะถ้าดำๆจังซี่นะแซ่บแซ่บหลายนี่อมเปรี้ยวอมหวานหรือเอาไปเฮ็ดอัน
ชิมให้เบิ่งแหน่
ลาบ แซ่บหลาย
เนี่ยค่ะ องุ่นสดๆจากต้นเลยค่ะตอนนี้
จากสวนเลยค่ะ อ๋อ beautiful มาทางนี้ต่อ คือบ่อน้ำนะคะ
บ่อน้ำ
บ้านนอกเขาต้องมีบ่อน้ำเอาไว้ใส่น้ำคือเขาอันใส่น้ำใส่แท่งเอาไว้ แท่งนี่แท่งน้ำแท่งน้ำดื่มน้ำใส่
จะนำเส้น
มันใช่จังสิแท่งน้ำ ไป
สวัสดีค่ะพี่แมวเหมียวตรงนี้ก็เป็นสวนบักนาวเพิ่น
ฮัลโหล นี่ต้นบักนาวก็ต้นส้ม
ต้นส้ม
ค่ะ
แมนดารินบ่
จ้าอันจ้ากับอันนี้แม่นาลินกับมีนี่บักนาวหลายพวก
อันนี้เลมอน เลมอนค่ะ
มะนาวเขียวอยู่ มะนาวเขียว กระต๊อบน้อย
ข้างในสุ่มเพิ่นนะคะ
กระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยเบิ้ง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 
องุ่นเพิ่นพ่วงอยู่ข้าง
อ้ายเบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้
นี่นะคะทุกคน
บ่มีผู้ใดเก็บเงิน บักพวงจังสิฟ้า
วิวสวยวิว Holiday home พี่ลิซ่าและลุงเอียนนะคะ
หวานอม กินหอดคนบ้านเฮาเนาะโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายไป
บ้านอีกหลัง
ชม
บ่เก็บจนมันน่ะจะฟอหมดละ
หนึ่งของ
บ่ได้เก็บเลยเพราะว่า
พี่ลิซ่ากับลุงเอียนนะคะน้องเต้สวัสดีค่ะ
บ่ค่อยได้มาเนาะบ้าน Holiday Home เนาะบ้านคนรวยเป็นจังซี่ล่ะนางเอ้ยมีหลายหลังโพดมัน
สวัสดีค่ะคุณตุ๋ยดอก
มันมีหลาย
เบ้อ
กระโดน
หลัง
มา
สวัสดีจากนิวซีแลนด์นะคะ
มาทางนี้นะลูกมา
ชมสวนชมสวนรอบบ้านพี่ลิซ่านะคะ
ต้ นนี้ก็มีเด้อเอาไว้ใช้อยู่
สะระแหน่
น้อยๆพ่อกินอยู่
นั่นเด็บ้าน glass house กระจก house
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็สวนกับมี
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
potato tomato เด้อนั่น
tomato
แดงๆนี่อันนั้นเก็บผักสวนครัวกินได้ อาหารกับข้าวริมรั้ว นะ
ไม่
เออเป็นหยังน้อยว่าไป
ค่ะ
อันนี้ก็มีต้นน้อย
นี่ค่ะต้นสตรอเบอรี่อยู่ในนี่
แล้วก็ นั่นเอง
ผัดกะเพราเดี๋ยวแล้วมีพริกต้นหนึ่งไม่น้อย
จ้ามีหน่วยนะ ยังกับท่านนึง น้องหมาเบลล่า
เบลล่านะคะ
เขาชื่อเบลล่า6 ขวบแล้ว6 ขวบครึ่งแล้ว
เบลล่าน่ารักมาก
6 ขวบครึ่งละมายางมาทั้งนี้มาทั้งนี้
นี่ค่ะ
ว้าว
ข้างล่างอยากจะมีเห็ดเนาะไปเก็บเห็ดได้
บ้านเด็กอยากไปไม่เห็นไป ต้นบักพริก
เนี่ยพริกหยวก
บักพริกหยวก
แคปซิคัม
เออพริกหยวก
มะเขือเทศเล่ากันหลายอยู่เด้นั่น
ว้ายบักเขียเทศเราปลูกหลายโพดพี่บอกว่าปีหน้าไม่ต้องปลูกหลายเท่านี้เด้อปลูกต้นเดียวก็พอแล้ว
อ๋อเก็บไปกิน
แค่พอมีกินมีไส้พอแล้วนี่พอโอเคอยู่
ค่ะ
เออ เห็นไหมเขาตามน้อยให้พี่น้อยชิมดูพี่น้อยชิมดูแซ่บหลายอ้ามอ้ามออม
เบลล่า อืม
ว้าวแซ่บนี่
หวาน
ซื้อไว้ให้มันหวานอมหวานอมเปรี้ยวมันแซ่บแต่มีเม็ดเด้อ
อืม หวานค่ะหวาน
นี่เอาอันนี้ไปลาบลาบลาบ
สวนองุ่นสดๆข้างล่างนะ
จากสวนนะ
นี่มีชบาหลายหลายนะคะเด้อ
คะ ชบา
เบลล่ากับ
บ้าน Holiday นะคะ
มีสอง มีน้องสองตัว
ค่ะบ้านหลังน้อยๆ
วิวดีมากๆเลย
น่ารักมากๆค่ะ
โอ้ยบ่น้อยหรอกค่ะ
<laughs>
หลังใหญ่ หลังใหญ่เลยค่ะ
มาเร็วเบลล่ามาเดี๋ยวพาข้ามไปสวนเพื่อนฟิลิปปินส์บ้านนี่ olive
Olive อ๋อ olive ก็ขึ้นอัน
olive นะคะต้นมะกอกนะคะต้น
ที่ทำอันน้ำมันนะคะมะกอก
ค่ะต้นมะกอก
แล้วก็เอาไปดองที่อาหารฝรั่งเพิ่นเอาไปดองกินกับ
ค่ะต้นมะกอกเบลล่า
คลาสสิกแต่ละอันนะคะ
เบลล่าครับพี่
ก็ธรรมชาติจริงๆนะคะ ตรงนี้
ข้างนอกนะคะมา
ไม่มีเสียงรถรำคาญใจ
มีแต่เสียงจิ้งหรีดเห็นไหมคะ
ธรรมชาติจริงๆ
ระวังนะคะเดินระวังระวังนะ
นะคะ มาเจอกล้วยแล้วนะคะกล้วยน้ำว้า เชื่อหน่วยใหญ่ใหญ่เด้อค่ะ
ลูกใหญ่มาก
เนี่ยหน่อยลองกินหน่วยหนึ่งอิ่มเลยค่ะลูกใหญ่มากๆเลยทั้งหวาน หลายเคียเลยค่ะนี่มีเคียนี่น้ำ
หนึ่งสอง จะกินได้สามที่เก็บได้สาม
หลายเคียเลย
แซ่บแซ่บอู้เดี๋ยวบอกให้เย็นเข้ามาตัดบ่ถือเด้แต่ว่าบ้านเฮาอยู่กับหมู่จังสิ
จ้ะบ่ต้องซื้อ
หมู่บอกว่า
เบล come on
มาแล้ว นี่อร่อย เด็ดเด็ดกินอร่อยมาก
ชิมอีกเลยค่ะ ชื่อว่า Sandspit นะคะอยู่ที่วอล์กวูด
ค่ะขับรถมา
ไม่ ได้ไกลจากโอ๊กแลนด์ขับรถ
จาก ก็ขับรถ1 ชั่วโมงกับ
1 ชั่วโมง
นาทีก็ถึงนี่แล้ว วิว
วิวสวย วิวหลักล้านนะคะเนี่ยมอง สบายตามากเลยเนาะไฮ บ้านไม่เจ้าของบ้าน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวน
ก็ราคาที่เริ่มต้นก็ประมาณสัก5-6
พี่ย่าย่านะคะ
นอน 6 นอนเท่านั้นแหละค่ะ
มาชมวิว บรรยากาศนอกๆเมืองกันนะ
บ้านหลังใหญ่เลย
นอน
คะบ้าน Holiday ของ
เจ้าของบ้านเพิ่นทำสวนนะคะ
ลุงเอียนกับพี่ลิซ่านะคะ
เมืองนี้เขาทำสวนกันเองนะเขาไม่ได้จ้างใคร
เขาไม่จ้างใช่ หลังใหญ่ขนาดไหนที่นี่ก็จะไม่มีเมดทำงานบ้านให้นะคะ ก็คือทำกันเองหมด งานสวนงานบ้าน กระจกบ้านเขาแตกนะคะ
พายุมาเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วที่ตอนที่เราไปแต่งงานที่นีน่า
เขาก็เลยเปลี่ยน พี่นีน่า
พายุมาแล้วโหก็แตกหมดเลยตรงนี้ก็เป็นวิวอีกวิวหนึ่ง
อุ้ยวิวนี้สวยมากเลย
วิววิวหนึ่ง
เนี่ยค่ะ
ขอโทษที่ของบ้านเช่าเขาแบบอยู่ตก สไตล์คนเขา ก็เลยขายไม่ออกแต่ว่าคนอื่นเข้ามาซื้อแล้วก็
เขาขายเท่าไหร่นะ2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
บ้านหลังนี้นะคะ ขาย2 ล้านกว่า
40 กว่าล้านดูดิ บ้านเราถ้า40 กว่าล้านก็เริ่มอยู่แล้ว
บรรยากาศสวยจัง
อันนี้มันตามธรรมดา
ใช่ 40 กว่าล้าน
บรรยากาศ
มาก
ถ้าเป็น40 ล้านบ้านเราก็จะได้ขนาดนี้นะคะ
สวยเงียบแล้วก็อากาศดีมากๆเลยจ้ะ
ว่า แต่ว่าอยู่นี่2 ล้านกว่า
แต่ได้เนื้อที่เขาเยอะเขามีเนื้อที่
น่าอยู่มากๆเลยค่ะ
มีเนื้อที่เยอะ ค่ะ วิวดีแถวๆเนี้ยเขาสวยเวลา
สวัสดีค่ะ
เวลาเวลามา
คุณพี่
ใบไม้
นี่ลงมา
แคท
ไอกิ่งไม้ติดตูด
โอ้ มีไม้ติดตัวเหรอลูก มานี่มา มานี่มา
นอกเมืองจริงๆ ออกมานอกเมืองจริงๆ
เป็นวิวอย่างนี้ น้องน้องแมวเหมียวค่ะน้องเต้ค่ะมาเลยนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ Welcome to New Zealand.
2 ล้านดอลลาร์ค่ะพี่เหมียว
area พี่ลิซ่า
That's a beautiful
และลุงเอียนนะคะ
2 ล้านดอลลาร์ก็คือ
แถวนี้
beautiful ค่ะวิวงามมากค่ะ
สวยมากๆ
วิวอย่างเงี้ย มาเลยนะคะ มาเลยจะดูแลให้ มาต้องมาเป็นเดือนนะหามาแป๊บเดียวไม่ได้นะถ้าดูไม่ครบต้องมานานหน่อยจะได้ครบ พาเที่ยวพาเที่ยวทุกที่เลย พาลงเรือแต่ไม่ถีบตกเรือนะ
ค่ะพี่เหมียว <laughs> พี่เหมียวน้องเต้มาถ่ายหนังได้เลยวิวพี่ลิซ่าถ่ายหนังได้สวยมากๆเลยค่ะ บ้านพี่ลิซ่าพี่นีน่าก็อีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าเหมาะกับการมาถ่ายหนังมาก
แค่16หลังอยู่ในซอยเนี่ยค่ะ
เบิ้งค่ะ
เหนื่อยละ
น้องเหนื่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยละเหนื่อยละ ฮัลโหลสวัสดีค่ะหนูชื่อเบลล่าค่ะ
ไปอยู่เลยได้ไหม
หนู6 ขวบครึ่ง
คะ อันนี้ต้องถามพี่ลิซ่าแล้วนะคะตอนนี้กลับไทย
ส่วนอันนั้นยังแข็งแรงอยู่เลยมาแล้วมาแล้ว
ดูเขาเดินเขาวิ่งเขาวิ่ง
แล้วนะคะอยู่ที่โคราช
ฮัลโหลเคซี
เครซี่วิ่งมาแล้วนะคะ
บางทีพี่ชอบถ่ายรูปตอนนี้ตอนที่เขาวิ่งมานะชอบชอบฮัลโหลเค
เครซี่
ฮัลโหลเค come on darling oh come on darling
มา แล้วมาแล้ว มาแล้วเครซี่
ฮัลโหล ฮัลโหล darling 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 โอ้
อันนั้นอ้อนขำเมื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วโอ้เหนื่อยแล้วน้อง
Come on
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบบานเฮา
อ๋อคือ เอาลูก น่ารักน่ารักน่ารัก
เนี่ยนะคะ เบลล่ากับเคซี่นะคะ
Come on come on come on come on
เขาไม่อยู่นิ่งจะถ่ายใช่
ไม่ใช่เขาผิดนะ
เราไม่ดูแล
เพราะว่าเราไม่ดูแล
เชิญพี่ลิซ่ามางาน30ด้วยค่ะ
หมู่บ้านเพิ่นก็มี
บอกแกแล้วค่ะเดี๋ยว
บ้านอยู่ในหมู่บ้านนี่มีแค่16หลังคาเนาะค่ะ
แกอยู่โคราช เดี๋ยว
วิวมันดีอยู่ร่มสบายแต่บ้านพี่สาวของเรียนเขานั่งตรง
รอคุยกับแกอีกรอบหนึ่งนะคะ
balcony เขาเห็นเลยนะแต่บ้านเขามีการแต่ว่าหนูที่ก่อนจะมาบ้านแล้วก็เล็กที่ก็เขาบ้านที่ห้าง
สวยนะพี่เคค่ะ
เขาระเบียงของเขาเนี่ยเขามองเห็นแบบวิว360 องศาเลยของเอียนเขายังไม่ค่อยมีแต่
บ้าน
หลังนี้กำลังจะประกาศขายนะ
กี่ล้านนะคะ
ประมาณ 4 ล้านกว่า
4 ล้านกว่าก็ประมาณ80 ล้านบ้านเราเนาะ
80 กว่าล้านบ้านเรา
ถ้า 4 ล้านนิวซีแลนด์ก็เป็น 80 ล้านเมืองไทยค่ะ
นี่นะคะบ้านหลังนี้เพิ่น
สระว่ายน้ำนี่อันระบงระเบียง
ประกาศขาย4 ล้านกว่า80 ล้านนะคะเมืองไทยเฮา80 ล้านสิได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
กำลัง ตกของนอน
2 ล้านก็อยู่
ของนอน
ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะ
ที่ 20 ล้าน
สวยงามกว่านี้บ้านเฮา
2 ล้านก็ 40 ล้านค่ะ
แต่เขาก็ ทำดี ทำดี ดูสิของเอียนเห็นไหมมีทั้งหมด5ห้องนอนมีชั้นบนด้วย ก็ตรงนี้ของนี้ห้องนอนเราแล้วก็ห้องนอนแขกทางด้านนู้นหมด
เดินทางกลับแล้วนะคะ กับโอ๊กแลนด์ประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนิดๆค่ะ โอ๊กแลนด์ในเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ ตรงนี้ สวัสดีค่ะ พี่ประนอมสอนสติ ขอบคุณนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าโอ๊กแลนด์นะคะ ในเมืองโอ๊กแลนด์ ที่มองเห็นเป็นตึกสูงๆที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตึกสกายซิตี้ ตึกสกายซิตี้นี่ก็คือที่มีบ่อนคาสิโนค่ะ ที่มีชื่อที่สุดของ โอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์นะคะ ก็จะมีจุดชมวิวที่อยู่สูงสุด มาช้าก็มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาช้า ก็ขอบคุณมากค่ะ นะคะ ที่จอดท่าเรือของเจ้าของเรือเขาจะมาเช่าสถานที่ตรงนี้นะคะ ตรงเป็นที่ให้เช่าสำหรับจอดเรือของบ้านที่เขาไม่มีที่จอดเรือค่ะ เขาก็จะมาเช่าสถานที่แต่ค่าเช่าแพงมากๆเลยนะคะ ดูข้างหน้านะคะ ก็คือจะตึกยอดแหลมๆก็คือตึกยอดสกายซิตี้หรือว่าสกายทาวน์ค่ะ เขาจะมีอยู่ข้างบนสูงสุดเขาก็จะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นเมืองรอบๆเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็จะมีที่กระโดดบันจี้จัมป์ที่คนที่ชอบความตื่นเต้นนะคะ ไปกระโดดจาก ยอดสกายลงข้างล่างค่ะ เพิ่มความ ใครชอบความสูงนะคะ
ค่ะทุกคนมื้อนี้น้อยจะ
กิจกรรมความสูง
แกง หน่อไม้นะคะ ตอนนี้น้อยมาเก็บผักแมงลักนะคะ นี่นะคะใบแมงลักของน้อย
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วไปหน่อไม้ยังเหลือนะคะ ก็นำมา
หอมๆเลยค่ะ เก็บไปใส่แกง
ขออนุญาตนะคะ ชาร์จแบตนิดนึงแบตเหลือ 20% นะคะ
หน่อยได้หน่อไม้สดมานะคะ เดี๋ยวหน่อยจะแกงใส่ แล้วหน่อยก็จะเก็บ โคเจ๊กนะคะ โคเจ๊กที่ต้นนี้นะคะ ไปนำ นี่นะคะ ได้แล้ว ผักอีตูค่ะ ก็เก็บผักอีตู ส่วนลูกนี้นะคะ บัตกะขับนะคะคล้ายๆฟักทองนะคะ แต่ว่า จะเป็น คล้ายๆกับฟักทองแต่เขาเรียกบัตกะขับนะคะ ฟักทองประเทศนี้เขาจะ หน่วยใหญ่นะคะ แล้วก็ที่มีเปลือกสีน้ำตาลหน่วยใหญ่แห้ง แต่อันนี้จะออกสีเหลืองสีเปลือกบางๆจักหน่อยปอกง่ายกว่าฟักทองนะคะ เชื่อบักกะขับค่ะ เดี๋ยวไปแกงใส่นำกัน เนี่ยใบมะกรูดของหน่อยเด้อค่ะ ใบใหญ่ๆค่ะ เห็น นะคะเลมอนหน่วยดกๆเด้อค่ะ ตรงนั้น ต้นมะละกอนะคะ มะละกอค่ะ รอเบิ่งว่าจะมีหน่วยบ่ คนหน่อยก็เก็บโคเจ๊กนะคะ ไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ โคเจ๊ก นี่นะคะ ค่ะทุกคนมื้อนี้หน่อยนะคะ จะพาทุกคนมาแกงหน่อไม้สดนะคะ อันนี้หน่อยต้มไว้แล้วนะคะ คือหน่อไม้เนี่ยหน่อยต้มแล้วหน่อยก็เคี่ยนไว้นะคะ แล้วก็นี่เป็นผักโคเจ๊กที่หน่อยเพิ่งเก็บมานะคะ อันนี้ก็ เป็นเดี๋ยวหน่อยจะหั่นผักตรงนี้นะคะ แกงใส่นะคะ แล้วก็มีผักอีตูนะคะ เดี๋ยววิธีแกงง่ายๆกันเลยค่ะ ไป แกงนำกันกันหน่อยเลย
Buttercup คล้ายๆกับฟักทองนะคะ แต่เปลือกจะบางกว่าฟักทองประเทศนี้นะคะ
The following program is classified R. It is recommended for viewers 15 years and over. We recommend the use of a parental license.
นี่ค่ะเราก็ปอกเปลือกออกจักหน่อย
The damage she was caused was
แล้วก็อันนี้โคตรเจ็บนะคะคนเก็บมาก หั่นเฉียงๆจักหน่อยนะคะ เราจะใส่น้ำยานางก่อนนะคะ
เป็นย่านางในกระป๋องนะคะ ง่ายๆสะดวกสะดวกค่ะ
เปิดฝาน้ำยานางนะคะ นี่นะคะน้ำยานางกระป๋องนะคะหน่อยไปซื้อมาไว้
And ultimately kill them in order to get the codes for their ATMs and credit
ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ
กระป๋อง
ใส่จาก2กระป๋องนะคะพอดีหน่อไม้หน่อยมีประมาณนี้นะ
3 ดอล 3-4 ดอลตกเกือบ100 ค่ะ
แล้วก็นำหน่อไม้เข้าไปในนี้เลยนะคะ
เขาก็จะเป็นย่านางที่มีน้ำคั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แค่เอาใส่
หน่อไม้น้อยต้มไว้แล้วเด้ค่ะ
ลงไป
ใส่อีกกระป๋องนึงนะคะ
ป๋องหนึ่งไม่พอต้อง2กระป๋องเพื่อความเข้มข้นนะคะ
นี่นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็นำผักใส่ไปเลยค่ะที่เฮาหั่นเมื่อกี้ค่ะ ผักทองนี่ค่ะ
ของทุกอย่างจากเมืองไทยค่ะ
ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ
พวกอาหารของไทยนะคะนำเข้าจากประเทศไทยโดย คนจีนนำเข้านะคะ ประเทศจีนเขามีร้าน
หน่อยก็นำพริก ซอยใส่แล้วก็
ที่นี่เขารับซื้อของคนไทยและนำเข้ามานิวซีแลนด์ค่ะ
ผักทุกอย่างใส่รวมกันนะคะแล้วก็นำไปตำใส่หม้อได้เลยค่ะ
คนจีนคนเขมรคัมโบเดีย จะเป็นเจ้าของช็อปเอเชียที่นี่ค่ะ ส่วนเยอะ
ยานางในกระป๋องนะคะ ง่ายๆซื้อจากร้านเอเชียอยู่นี่ค่ะ สะดวกสบายง่ายๆเลยค่ะ ในเตานะคะรวมทุกอย่างตะไคร้ใส่จักน้อยพริกหั่นใส่จักน้อยค่ะ และพอจะเดือดจักน้อยเดี๋ยวหน่อยจะผสมถ้าบ่มีข้าวเบื่อก็ใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าปรุงได้เลยค่ะ สุดท้ายก็จังใส่ผักใบแมงลักเลยค่ะ หม้อเดือดเท่ากับ ฝานข้าวโพดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ปรุงแบบนี้นะคะ
ใส่น้ำปลาร้า
เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะ
ถ้าใครชอบใส่ชูรสก็ใส่ชูรสได้เลยนะคะ
แป้งข้าวโพดนี้นะคะ
แต่น้อยก็จะใส่รสดี
ใส่แป้งข้าวโพดลงไป
นิดนึงค่ะ
นี่นะคะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลย
ชอบเหนียวเยอะก็ใส่เยอะ
มัก
ใครไม่ชอบข้นก็ใส่นิดนึงนะคะ
เหนียวมักคนเท่าใดก็ใส่ตามใจเราเลยค่ะ คนนะคะ
ปกติจะเป็นข้าวเหนียวแช่นะคะ
นี่นะคะ ก็จะเป็น คนๆจักน้อยนะคะ
ข้าวเหนียวแช่แล้วนำมาตำโขลกให้ละเอียด แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แช่ข้าวเหนียวเราก็ใส่แป้งข้าวโพดแทน
นี่ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราจะเติม น้ำปลาร้าลงไป
น้ำปลาร้า
น้ำปลาลงไปแล้วก็ชูรสจักน้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายกันหน่อยก็จะใส่ผักแมงลักนะคะกันเหนียวหน่อยๆก็ใส่แป้งแล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ หน่อยชิมก่อน สุดท้ายเราก็ใส่ ใบแมงลักค่ะ
ก็มีชะอม
ชะอมใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
แช่แข็ง นำเข้าจากไทยนะคะ
ใส่ใบแมงลัก เสร็จแล้วหอมๆเลยค่ะแกงหน่อไม้แกงเปอะนะคะ ทุกคนหน่อยแกงหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาซิมกันนะคะ แกงเปอะนะคะ หน่อไม้สดที่หน่อย นี่นะคะ ใส่ข้าวโพดใส่ฟักทองแล้วก็ใส่โคเจก ใส่ชะอมชะอมแช่แข็งนะคะใส่ผักอีตู ใส่แป้งข้าวโพดแทนข้าวเบียร์นะคะ บอกเลยแซ่บค่ะ หวาน หน่อไม้นะคะ
Thank you.
Hey, Ed, how are you?
Good, good, good. Yeah, how about yourself?
Good. Went out for a fish this morning with Joe. Couldn't catch fuck all.
Oh, is that right? Oh, okay. How'd the boat go?
I had mine with Joe little boat. A little tinny with a four on the back of it, about 30 k's up the coast. It was fucking beautiful. Just the boat down the coast, fucking
Is that right? Okay, okay. So you didn't get anything, eh? Yeah.
He went out a few weeks back for a couple of fish back on like 1.2 1.3 miles.
สวยจัง ขอบคุณค่ะ
Right, right, okay.
น้อยสวยมากขอบคุณ
Right, and they're nice to eat, are they?
ค่ะ
Beautiful. Like, they're like kingfish and boat, the meat's real white, quite a flaky meat, but real beautiful, real, real clean.
เอ ฟชุด ตัว เล็กๆหาชุดง่ายๆค่ะ
Okay.
ชุดไซส์เล็กๆ เยอะมาก เลยที่นี่ค่ะ
Fry them like you do snapper or fillet?
Oh, yeah, anything, anything. You can make raw fish out of it.
Right.
You have, I don't know, it can't be cheesy enough, but it's not like kingfish. Can't be cheesy,
Too flaky.
Maybe, yeah, but it's fucking beautiful.
Okay, okay. Oh, okay. So how's the day been?
ค่ะ เป็นจั่งใดบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมชอบแบบ สวัสดีค่ะ พี่
Cruise around,
เพนนี่
see the house,
น่าอร่อยจังเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
friends,
ค่ะ เป็นจั่งใดบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆให้หน่อยนำแหน่เด้อค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีไอเดียเมนูหรือร้านค้าอิหยังที่ช่วยแนะนำให้หน่อย หน่อยยินดีรับทุกคำแนะนำเลยนะคะ และสำหรับ EP นี้นะคะน้อยก็ต้องขอขอบคุณรายการดีๆ พี่แมวเหมียวเขียวเพชรและน้องเต้ ศิระ
Nobody else
ในรายการของเฮานะ
got the boat, anybody else the boat?
คะ แล้วกลับมาเจอกันกับหน่อยใน EP ต่อไปกับรายการอาหาร สวัสดีค่ะ น้องไลลา
Oh, right. You're somewhere from
ขอบคุณมากนะคะ
Oh, Sally's good and Tim's good and everybody's good.
ทำ เมนู แกงเปิดหน่อไม้ ค่ะ เมนูบ้านเราอร่อย
Oh, that's good. Oh, yeah.
ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้น้อยก็ขอลาคุณผู้ชมไป
He just come back
เท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใน EP หน้านะคะ
Right.
back and got high,
สวัสดีค่ะ
and just gives it like a fucking real nasty glare.